สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านอ้าววันนี้มีของดีพิมพ์นิยมมานำเสนอกันอีก เช่นเคย กับ Toyota Vios ปี ห้าหนึ่ง รถสีสันสวยเล่มชุดโอนพร้อม ไม่เคยมีอุบัติเหตุน็อตไม่เคยขยับ ไม่เคยติดแก๊ส ตัวนี้ครับ ปีห้าหนึ่ง ตรวจวนให้เรียบร้อยแล้วเป็น ตัวท็อปสุด G Limited นะ ไฟ ออกหูกระจก ภายในสวยๆ ไม่มีโทรม ไม่มีแตก นะฮะผ้าหลังคาสวยๆ นี่ออโต้ ท็อปสุด เป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัย control นะครับ แอร์แบ็กคู่แอร์แบ็กคนขับ แอร์แบ็กคนนั่งข้าง แต่ว่าท่านเจ้าของเดิมท่านรักษารถได้ดีมากๆเลย รถไม่เคย มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น หน้าเดิมหลังเดิม สวยเลย หลุมยางอะไรสวยๆ ครับผม มืดนิดนึง พอดีวันนี้ ฝนตกนะครับขออนุญาตรีวิวใน โกดัง ยางดีสี่เส้น ไปเลย ระบบไฟฟ้าทั้งคัน อ้าวเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกัน แต่ดัง นี่แต่ดังนะฮะ เครื่อง สวยๆใสๆเรินเรียบๆเนียนๆ เสาสะโพกเดิม เม็ดอาคมๆน็อตไม่เคยขยับ อ่ะสติ๊กเกอร์อยู่ครบผ้ากันความร้อน ครบ อ่าไม่ควันไม่ดัน ครับเดินทางใกล้ได้ทางไกลสะดวกสบายสำหรับใครที่กำลัง หารถใช้งาน ราคาถูกๆคุ้มๆสำหรับ Toyota Vios คันนี้ หาใช้ไม่ผิดหวังเดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้